เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์ แก๊สครบวงจร
สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้านำรถรุ่น MG ZS มาเช็คอาการกับเพิ่มสินคาร์เซอร์วิส เนื่องจากเวลาขับขี่เครื่องมีอาการสั่น ทางเราตรวจเช็คแล้วพบปัญหามาจากหัวเทียนที่เสื่อมสภาพ เนื่องจากผ่านการใช้งานมานาน เราจึงแนะนำให้เปลี่ยนหัวเทียนไป มาชมวิธีการทำงานกันครับ
หลังจากที่เราถอดตัวกรองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเอาหัวเทียนเก่าออกมา และใส่หัวเทียนใหม่ลงไป การเปลี่ยนหัวเทียนนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็น เพื่อช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และสามารถช่วยลดอาการกระตุกของเครื่องได้ หัวเทียนจึงเป็นชิ้นส่วนที่ต้องมีการเปลี่ยนใหม่ตามระยะอยู่เสมอ เพราะถ้าหากใช้งานนานเกินไป อาจส่งผลให้เครื่องมีอาการสั่น กระตุก และสตาร์ทยากมากขึ้น
ความแตกต่างของหัวเทียนใหม่และเก่า จะสังเกตได้ว่าขั้วของหัวเทียนด้านซ้าย ผ่านการใช้งานและลดลงไป ซึ่งต่างจากด้านขวาที่เป็นหัวเทียนใหม่ขั้วของหัวเทียนจะยื่นออกมาจนเกือบถึงเขี้ยวด้านบน
ขั้นตอนต่อไป เมื่อนำหัวเทียนใหม่ติดตั้งเสร็จ เราจะประกอบตัวกรองอากาศลงไปดังเดิม
และหากท่านใดสนใจใช้บริการ เพิ่มสินคาร์เซอร์วิส ศูนย์บริการรถยนต์แก๊สครบวงจร สามารถแอดไลน์ at pscar หรือโทร ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า หก สอง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง สอง แปด เก้า เพื่อสอบถามข้อมูลจองคิวก่อนเข้าใช้บริการได้เลยครับ